สวัสดีค่ะน้องๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับวันอาทิตย์นะคะ เรียนระวีกับพี่กุ้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกับเอสเธอร์อยู่นะคะ ในบทที่หกตอนที่สองนะคะ วันนี้ แล้วเราจำกันได้ไหมคะว่าอ่า ชื่อว่าเรื่องอะไรเนาะ ก็ไม่ช้ากันเลยเนาะ ต่อจากอาทิตย์ที่แล้วก็เรื่องชนชาติของพระเจ้ารับชัยชนะนะคะ อ่า หลังจากที่อ่าเล่าไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ว่าเราได้เห็นว่าชนชาติยิวนะคะอาจกำลังจะสงสัยว่าพระเจ้ากำลังควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกเขาอยู่ไหมนะคะ หรือว่าอาจจะสงสัยว่าพระองค์จะทรงทำให้สถานการณ์ในเลวร้ายต่างๆอ่ะกลับกลายเป็นดีได้อย่างไรในวันเวลาแห่งการทำลายล้างที่ใกล้เข้ามาทุกทีอ่าจำได้ไหมตอนนั้นฮามานได้ตั้งกฎไว้ว่าจะทำร้ายชนชาติอิสราเอลนะคะ และในที่สุดนะคะ วันนั้นก็มาถึงคือวันที่ สิบสาม เดือน สิบสอง นะคะ ผู้คนในเมืองสุสาส่วนใหญ่ต่างพากันตื่นเต้น ตื่นขึ้นแต่เช้าด้วยความสงสัยว่าการกระทำนะคะ การทำลายล้างชนชาติอิสราเอลที่อาศัยในเปอร์เซียเนี่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้จะจบลงอย่างไร ชนชาติอิสราเอลนะคะ ต่างพากันรวมตัวเพื่อเตรียมพร้อมต่อสู้ป้องกันตนเองนะคะ ขณะที่พวกศัตรูเริ่มโจมตีชนชาติอิสราเอล บางทีพวกเขาอาจคิดว่าการกำจัดชนชาติยิวนั้นเป็นเรื่องง่าย แต่สถานการณ์นั้น กลับพลิกผันเพราะชนชาติอิสราเอลต่างพร้อมใจกันนะคะ ต่อสู้เพื่อรับมือจากการโจมตีของพวกศัตรู ชนชาติยิวนะคะ พากันต่อสู้ศัตรูของพวกเขาทั่วเมืองสุสาและทั่วอาณาจักรเปอร์เซีย จนสามารถทำให้ศัตรูของพวกเขาพ่ายแพ้ไป พระคัมภีร์กล่าวว่าชนชาติอื่นๆนะคะ ต่างเกิดความหวาดกลัวต่อชนชาติอิสราเอล เพราะชนชาติอิสราเอลที่ตกเป็นทาสของพวกเขาอยู่ในเปอร์เซียนั้นน่ะ กลับสามารถเอาชนะพวกเขาได้ทั้งหมด และชาวเปอร์เซียบางส่วนนะคะ อาจนึกขึ้นได้ว่าพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลกำลังควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์นี้ และกำลังช่วยเหลือชนชาตินี้อยู่ เพราะชนชาติอิสราเอลเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้าที่ได้สัญญาว่าจะประทานพระผู้ช่วยให้รอดเพื่อมาไถ่บาปของพวกเราในโลกนี้ น้องๆก็สามารถเชื่อวางใจในพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า คือพระเยซูได้ว่าพระองค์เป็นผู้ที่มาช่วยโลกนี้ให้รอดนะคะ เพราะว่าพระองค์ได้เสด็จมาเพื่อรับโทษแทนความบาปของเราทุกคน พระคัมภีร์บอกเราว่าเกิดมาเป็นคนบาปและเกิดมาพร้อมกับความต้องการ กระทำใจตามใจตัวเองนะคะ เราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะ เราทุกคนต่างหันไปตามทางของตนเอง พระธรรมข้อนี้อยู่ในอิสยาห์บทที่ ห้าสิบสาม ข้อหกนะคะ อ่าน้องสามารถบอกพี่ได้ไหมว่าความบาปที่น้องมักจะทำอ่ะมีอะไรบ้างอ่าลองคิดในใจนะว่าสิ่งที่เราทำบาปมีอะไรไปบ้างนะเพราะว่าความบาปเหล่านั้นนะคะเอ่อน้องสามารถน้องจึงทำให้หนูน้องๆอ่ะต้องแยกจากพระเจ้าไปตลอดกาลเลยนะเพราะว่าพระเจ้าทรงบริสุทธิ์คือไม่มีบาปเลยแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างน้องนั้นน่ะรักน้องมาก มีพระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้ารักน้องด้วยความรักนิรันดร์นะคะอยู่ในเยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดข้อสามและพระองค์รัก และพระองค์รักหนูก่อนที่น้องๆจะเกิดมาในโลกนี้นะคะพระองค์รักน้องมากจนสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้มารับโทษแทนความบาปของน้องในโลกนี้นะคะอยู่ในสองโครินธ์บทที่ห้าข้อยี่สิบเอ็ดนะคะพระเยซูเต็มใจยอมตรึงบนไม้กางเขนจนเลือดของพระองค์ไหลและก็ตายเพื่อไถ่โทษความบาปให้กับน้องๆหลังจากที่พระองค์ได้ตายเพื่อไถ่โทษความบาปแก่น้องๆพระองค์ถูกฝังไว้แต่วันแต่สามวันหลังจากนั้นนะคะพระองค์ได้ฟื้นขึ้นมาจากความตายและได้ปรากฏให้อีกหลายคนได้เห็นและพระองค์ยังมีชีวิตอยู่บนสวรรค์จนทุกวันนี้นะคะ น้องสามารถเชื่อวางใจในพระเยซูเพื่อรับการยกโทษบาปของน้องได้นะคะจากนั้นชีวิตของน้องจะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะคือน้องจะได้เป็นลูกของพระเจ้าเพราะพระเยซูนะคะผู้ที่จะมาช่วยโลกนี้ให้รอดที่พระเจ้าได้สัญญาไว้ว่าจะประทานผ่านทางเชื้อสายของชนชาติอิสราเอล ชนชาติอิสราเอลนะคะเป็นชนชาติพิเศษของพระเจ้าชาวเปอร์เซียต่างรู้ดีว่าพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลกำลังช่วยเหลือพวกเขาอยู่ แม้กระทั่งพวกเจ้านายของมณฑลและพวกข้าราชการฝ่ายต่างๆนะคะก็เริ่มให้ความช่วยเหลือแก่ชนชาติอิสราเอลพระคัมภีร์กล่าวว่าพวกข้าราชการต่างเกรงกลัวและยำเกรงโมเดคายเพราะในเวลานั้นโมเดคายนะคะกลายเป็นคนที่มีความสำคัญและมีอำนาจมากในอาณาจักรและอาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาได้เห็นแล้วว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ที่ปกป้องพวกเขาอยู่ และเมื่อการต่อสู้ได้เริ่มขึ้นและผ่านพ้นไปนานหลายชั่วโมงนะคะชนชาติอิสราเอลต่างก็เริ่มมีชัยชนะเหนือศัตรูของพวกเขาอ่าข่าวเกี่ยวกับสงครามก็ถูกรายงานไปถึงกษัตริย์อาหุเอรัสในพระราชวังพระองค์จึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์ว่าคนอิสราเอลได้ฆ่าและทำลายศัตรูที่เกลียดชังพวกเขาเสียห้าร้อยคนในเมืองสุสาและอีกหลายพันคนทั่วทั้งราชอาณาจักร จากนั้นนะคะ กษัตริย์ได้ตรัสถามเอสเธอร์ว่า บัดนี้คำร้องของพระนางคืออะไร เราจะประทานให้ พระนางเอสเธอร์ ทูลว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยของกษัตริย์ ขอให้คนอิสราเอลที่อยู่ในสุสาได้ทำตามกฎหมายของวันนี้อีกในวันพรุ่งนี้ พระพระราชินีกล่าวว่า เช่นนั้น เพราะต้องการในใจว่า พวกศัตรูของคนอิสราเอลจะถูกทำลายจนหมดสิ้น เพื่อพวกเขาจะได้หยุดข่มเหงชาติของพระนางอีก อืม ชนชาติของพระนางอีกนะคะ กษัตริย์จึงสั่งให้ออกกฎหมายฉบับใหม่อีกในเมืองสุสา เพื่อให้เป็นไปตามคำขอของพระนางเอสเธอร์ จึงเป็นเหตุให้การต่อสู้กินเวลาไปอีกหนึ่งวัน แม้จะเป็นเรื่องยากที่ชนชาติอิสราเอลจะสามารถเข้าใจถึงแผนการแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้าในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ก็ตามนะคะ แต่พระเจ้ากำลังควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ในวันทำลายล้างนี้ด้วยการปกป้องพวกเขาและทำให้ชนชาติอิสราเอลของพระองค์กลายเป็นผู้ที่มีชัยชนะเหนือศัตรูของพวกเขา น้องๆคะ บางครั้งเมื่อน้องมีปัญหาหรือตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความทุกข์ยาก และไม่สามารถเข้าใจถึงแผนการแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้าที่มีต่อน้องก็ตามนะคะ ให้น้องรับรู้ว่าพระเจ้ายังทำงานของพระองค์ในชีวิตของน้องอยู่ตลอดเวลา พระเยซูตรัสว่านะคะ อยู่ในพระธรรม อ่า ที่ท่องข้อท่องจำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่พี่กุ้งบอกเนี่ยนะคะว่า อ่า อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสามสิบสามกล่าวไว้ว่า ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว อาเมนนะคะ เพราะพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าทุกๆปัญหาที่น้องกำลังเผชิญอยู่ น้องจึงสามารถไว้วางใจว่าพระองค์สามารถช่วยปกป้องดูแลน้องได้นะคะ หากน้องเชื่อวางใจในพระเยซู อ่า ช่วยให้น้องรอดจากบาปแล้ว ให้น้องยกย่องสรรเสริญพระเจ้านะคะ สำหรับการปกป้องดูแล และการจัดเตรียมของพระองค์ที่มีต่อน้องนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจเป็นเรื่องง่ายที่น้องสามารถเข้าใจถึงแผนการแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้า เมื่อทรงควบคุมเหนือ อ่า สถานการณ์ต่างๆที่ดีในชีวิตของน้องนะคะ เพื่อช่วยป้องกันน้อง แต่ในบางสถานการณ์แห่งความทุกข์ยาก ก็เป็นเรื่องยากเกินกว่าที่น้องสามารถจะเข้าใจได้นะคะ หากน้องไว้วางใจในพระเจ้า และรับรู้เสมอว่าพระองค์ต้องการมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับน้องเสมอนะคะ จะช่วยให้น้องสามารถยกย่องสรรเสริญพระเจ้าได้แม้แต่น้องจะมีปัญหาหรือตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะ และไม่เข้าใจว่าพระองค์กำลังทำสิ่งใดในชีวิตของน้องอยู่ และให้น้องรับรู้ไว้ว่าการจัดเตรียมของพระเจ้าในบางครั้ง น้องสามารถมองเห็นได้จากสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นด้วย เช่น เมื่อบ้านของน้องถูกปล้น ถูกปล้นนะคะ แต่สิ่งของมีค่าในบ้านไม่ได้ถูกขโมยไป หรือถูกทำลาย หรือเมื่อสมาชิกในครอบครัวของน้องได้รับการปกป้องดูแล ให้รอดพ้นจากสถานการณ์รุนแรงต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัว หรือเมื่อพระเจ้าอ่านะคะ ทรงรับผู้คนไปอยู่ร่วมกับพระองค์ แทนที่พวกเขาต้องทนทุกข์อยู่กับความเจ็บป่วยอันทุกข์ทรมาน น้องก็สามารถยกย่องสรรเสริญพระเจ้านะคะ พระเจ้าสำหรับแผนการแห่งการจัดเตรียมของพระองค์ที่มีต่อน้องนะคะ ได้แม้น้องจะไม่เข้าใจก็ตาม เช่นเดียวกับตอนที่เราต่อจิ๊กซอว์ใช่ไหม เราไม่เข้าใจและนึกไม่ออกว่าจิ๊กซอว์แต่ละตัวจะประกอบรวมกันแล้วออกมาได้อย่างไร แต่ให้น้องคอยเฝ้าดูว่าพระเจ้าทรงมีแผนการในการทำงานของพระองค์ในชีวิตของน้องในแต่ว่าในแต่ละวันอย่างไรนะคะ และให้น้องยกย่องสรรเสริญพระเจ้าในทุกๆวันสำหรับสิ่งที่พระองค์ทำเพื่อปกป้องดูแลและก็ควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆนะคะ ในชีวิตของน้องแม้กำลังตกอยู่ในความทุกข์ยาก หรือเมื่อน้องมีปัญหาก็ตาม น้องๆคะ ชนชาติอิสราเอลในเมืองสุสากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แห่งความทุกข์ยาก แม้พวกเขาไม่สามารถมองเห็นและไม่สามารถเข้าใจแผนการในการปกป้องดูแลและการควบคุมของพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมไว้เพื่อพวกเขานะคะ แต่แผนการของพระองค์ก็ยังดำเนินต่อไปในวันทำลายล้างนั้น และเมื่อการต่อสู้นะคะในวันที่สองสิ้นสิ้นสุดลงนะคะ พวกที่เป็นศัตรูของชนชาติอิสราเอลได้ถูกทำลายล้างทั่วราชอาณาจักรกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คนนะคะ แม้ในกฎหมายจะอนุญาตให้คนอิสราเอลสามารถริบทรัพย์สินของศัตรูมาเป็นของพวกเขาได้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้ปล้นเอาทรัพย์สินหรือข้าวของใดๆนะคะ ของพวกศัตรูนะคะ มาเป็นของพวกเขาเลย เพราะพวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับศัตรูเพื่อหวังจะร่ำรวย แต่พวกเขาต้องการเพียงปกป้องครอบครัวของพวกเขาเท่านั้น และหลังจากการต่อสู้ได้สิ้นสุดลงคนอิสราเอลต่างพากันเฉลิมฉลองต่อชัยชนะที่พวกเขาได้รับนั้น สิ่งที่ได้จากเรื่องราวของเอสเธอร์ในวันนี้นะคะ ก็คือพระเจ้านะคะทรงปกป้องชนชาติของพระองค์ด้วยการช่วยเหลือพวกเขาให้รอดจากความตายในวันทำลายล้างนะคะอ่าพี่กุ้งก็จะพูดย่อๆให้ฟังอีกครั้งนึงนะคะว่าพระนางเอสเธอร์เนาะแล้วก็โมเดคายนะคะ ออกกฎหมายฉบับใหม่แล้วก็ส่งไปถึงคนอิสราเอลทั่วทั่วทั้งเปอร์เซียว่าให้ชนชาติยิวทั้งปวงในทุกมณฑลเลี้ยงฉลองและให้ยึดถือเหตุการณ์ที่ชาวยิวรอดพ้นจากการทำลายจากศัตรูนี้เป็นเทศกาลประจำปี โดยให้เป็นวันเลี้ยงฉลองและวันยินดี เป็นวันที่ส่งของขวัญแก่กันและกัน และเป็นวันที่ให้ของขวัญแก่คนยากจน พวกเขาจึงเรียกวันแห่งเหตุการณ์พิเศษนี้ว่าเทศกาลปูริม เพื่อเป็นการระลึกถึงเหตุการณ์ที่ฮามานได้รับคำปรึกษาให้ทอดฉลากเพื่อหาวันในการทำลายคนอิสราเอล เพราะคำว่าปูริมมาจากคำว่าเปอร์ ซึ่งหมายถึงฉลาก และอาจเป็นเพราะพระนางเอสเธอร์และโมเดคายนะคะ ต้องการให้ชนชาติยิวจดจำได้ด้วยว่าพระเจ้าทรงดูแลพวกเขาจากเหตุการณ์เหล่านั้นอย่างไร โมเดคายได้รับการยกย่องไปทั่วทุกมณฑลและได้รับการยอมรับจากชนชาติอิสราเอล เพราะเขาเป็นผู้ที่มีส่วนช่วยเหลือชนชาติของพวกเขาให้รอดพ้นจากการทำลายล้าง เมื่อเอสเธอร์นะคะและโมเดคายมองย้อนกลับไปเพื่อคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่ได้เกิดขึ้นกับพวกเขาในเปอร์เซีย พวกเขานะคะจึงได้เข้าใจถึงแผนการแห่งการจัดเตรียมของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงปกป้องดูแลชนชาติของพระองค์และทรงควบคุมอยู่เหนือสถานการณ์ต่างๆอย่างไร พระเจ้าได้สำแดงการจัดเตรียมและเอาพระทัยใส่ต่อพระนางเอสเธอร์และชนชาติของพระนางอย่างไรนะคะ อันนี้ก็น้องลองคิดดูเนาะอ่า พี่ก็จะทบทวนนะคะ ก็เออเนาะเออก็การเป็นการทรงจัดเตรียมให้เอสเธอร์นะคะ ได้เป็นราชินีนะคะ แล้วก็ทรงให้โมเดคายได้ยินแผนการการปองร้ายกษัตริย์ใช่ไหม แล้วก็ทำให้กษัตริย์อ่ะบรรทมไม่หลับ และก็ต้องการอ่านพงศาวดาร ทรงอ่านพบเรื่องความดีความชอบของโมเดคายใช่ไหม แล้วก็ทรงมอบความกล้าหาญให้พระนางเอสเธอร์เข้าเฝ้าแล้วก็วิงวอนเพื่อชนชาติยิวใช่ไหมคะ แล้วก็ทรงทำให้แผนการอันชั่วร้ายของฮามานที่มีต่อโมเดคายล้มเหลวนะคะอ่าอ่าเมื่อเรามองย้อนกลับไปและคิดถึงความเอาใจใส่ของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอลเนาะในแต่ละเหตุการณ์นั้นนะคะ มันช่างเป็นการจัดเตรียมอันอัศจรรย์ที่ประกอบเข้าด้วยกันได้อย่างสมบูรณ์และงดงาม น้องๆคะเมื่อน้องวางใจให้พระเยซูช่วยให้น้องรอดจากบาปของน้องแล้วนะคะ น้องจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้าสำหรับการจัดเตรียมของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของน้องไหมอ่าให้น้องจดจำไว้ว่าพระวจนะของพระเจ้าได้บอกกับน้องไว้อย่างไรนะคะ ซึ่งอยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกข้อสิบสามข้อสามสิบสามแล้วเนาะให้น้องมองย้อนย้อนกลับไปแล้วก็คิดถึงความเอาใจใส่ของพระเจ้าด้วยวิธีการต่างๆเพื่อปกป้องดูแลน้องในแต่ละวัน ในชีวิตของน้องด้วยนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้น้องสามารถขอบคุณพระเจ้าได้แม้น้องจะไม่เข้าใจในแผนการต่างๆของพระเจ้าก็ตามนะคะ ตลอดสัปดาห์นี้ให้น้องคิดถึงความเอาใจใส่ของพระเจ้าด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อปกป้องดูแลน้องในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ให้เขียนหรือว่าวาดรูปสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกมาจากสิ่งที่น้องได้เห็นแล้วก็เข้าใจถึงการจัดเตรียมเนาะ การปกป้องดูแล และการควบคุมของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของน้องนะคะ จากนั้นก็ให้น้องใช้เวลาในการยกย่องสรรเสริญพระเจ้า จากรายการที่น้องทำ หรือว่าน้องที่น้องเขียนมานะคะ ไว้จากการที่น้องได้เข้าใจถึงความห่วงใยของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของน้องนะคะ อ่า อ่า แล้วก็จะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือความห่วงใยนะคะ อันแสนพิเศษของพระเจ้าคือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อลูกของพระเจ้านะคะ แล้วก็น้องก็สามารถเป็นลูกของพระเจ้าได้ด้วยการเชื่อวางใจในพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ก็คือพระเยซูเพื่อให้พระองค์ช่วยน้องให้รอดจากบาปนะคะ เพราะพระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะมีชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระธรรมยอห์นบทที่สามข้อสิบหกนะคะ การเชื่อวางใจในพระเยซูหมายถึงการเชื่ออย่างหมดใจว่าพระเยซูเป็นเพียงผู้เดียวที่สามารถช่วยน้องให้รอดจากบาปได้ด้วยการเสด็จจากสวรรค์เข้ามาในโลกนี้และยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อฟื้นขึ้นมาจากความตายอีกครั้งเพื่อช่วยไถ่โทษและความบาปของน้องๆนะคะ เมื่อน้องหันหลังให้กับความบาปด้วยการเชื่อวางใจในพระองค์แล้ว ในพระสัญญาของพระเจ้าได้บอกกับเราไว้ว่าน้องจะมีชีวิตนิรันดร์ร่วมกับพระองค์บนสวรรค์ในวันหนึ่งข้างหน้านะคะ ความบาปของน้องจะได้รับการยกโทษและน้องเองก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่จากภายในนะคะ ให้น้องก้มศีรษะแล้วก็หลับตาลงนะคะ หากน้องเชื่อวางใจให้พระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาปในวันนี้ให้เราแสดงออกด้วยการหลับตาแล้วเราจะอธิษฐานด้วยกันนะคะ โมทนาสาธุการข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ขอบคุณพระองค์ในวันนี้ตลอดทั้งวันที่เราได้มีโอกาสมาเรียนเรื่องราวของพระธรรมเอสเธอร์ พระองค์เจ้าค่ะ ขอให้น้องๆที่จะยอมเชื่อแล้วก็วางใจแล้วก็กลับใจมาหาพระเจ้าอย่างที่แท้จริงมอบทุกอย่างให้พระเจ้าไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆก็ตาม ให้เราเชื่อแล้วก็วางใจว่าพระองค์จะทรงอยู่ควบคุมอยู่เหนือทุกสถานการณ์ใดๆก็ตามพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานของน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนของน้องๆ อ่า ขอพระเจ้าอวยพรด้วย ในวันนี้เราขอบคุณพระองค์ครั้งหนึ่งขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนของเราด้วยพระองค์เจ้าค่ะ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน และพี่ก็มีคำถามนะคะ หลังจากจบแล้วนะคะ อ่า คำถามข้อที่หนึ่งถามว่า เราทุกคนได้เจิ่นไปเหมือนแกะ เราทุกคนต่างได้หันไปตามทางของตนเอง อยู่ในพระธรรมอะไร บทที่เท่าไหร่ และข้อที่เท่าไหร่ ส่วนในข้อที่สองพี่ถามว่าเมื่อการต่อสู้ในวันที่สองสิ้นสิ้นสุดลงนะคะ พวกที่เป็นศัตรูของชนชาติอิสราเอลได้ถูกทำลายล้างทั่วอาณาจักรกว่ากี่หมื่นคน อ่านะคะ ตัวเลขเนาะ ข้อส่วนข้อที่สามนะคะ ถามว่า คำว่าปูริมมาจากคำว่าอะไร คำว่าปูริมมาจากคำว่าอะไร